สวัสดีครับ พบกับสรุปภาวะตลาดหุ้นไทย ประจำวันพฤหัสบดีที่ สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กันนะครับ วันนี้นะครับ SET Index ก็ปิดตลาดไปที่ หนึ่งพันหกร้อยสามสิบหกจุดศูนย์เจ็ด จุด ลดลงไป สามจุดหกห้า จุด หรือว่าติดลบไป ศูนย์จุดสองสองเปอร์เซ็นต์ มูลค่าการซื้อขายวันนี้อยู่ที่ เจ็ดหมื่นหกพัน ล้านบาทโดยประมาณ โดยแรงซื้อนั้นมาจากหุ้นในกลุ่มค้าปลีก ส่วนแรงขายนั้นมาจากหุ้นในกลุ่มการแพทย์ พลังงาน อาหาร และก็กลุ่มชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ โดยหุ้นที่ปรับเพิ่มขึ้นได้แรงในวันนี้ก็เป็นทางด้านของ WHA บวกขึ้นมา สามจุดแปดสองเปอร์เซ็นต์ ส่วนหนึ่งก็มาจากเรื่องของมาตรการภาครัฐที่หนุนการลงทุนใน อี อี ซี เพิ่มเติมกันขึ้นมา ทางด้านของ Principal Capital วันนี้ราคาหุ้นบวกขึ้นมาได้ หกจุดสี่เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็คาดว่าผลการดำเนินงานในช่วงของครึ่งปีหลังนี้จะเติบโตได้อย่างโดดเด่น ซึ่งทางด้านของผู้บริหารนั้นก็มีการระบุว่าได้แรงหนุนมาจากการรับผู้ป่วยประเทศเพื่อนบ้านเพิ่มเติมกันเข้ามา ทางด้านของ เอส เค อาร์ วันนี้ราคาหุ้นบวกขึ้นมาได้ สี่เปอร์เซ็นต์ หลังจากที่รายงานผลประกอบการไตรมาส สอง ปีหกห้านั้นกำไรเพิ่มขึ้น สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ year on year แล้วก็ทางผู้บริหารนั้นก็ยังคาดการณ์ว่าแนวโน้มผลประกอบการในครึ่งปีหลังนั้นจะเติบโตได้อย่างต่อเนื่องทางด้านของ DOHOME วันนี้ราคาหุ้นบวกขึ้นมา สามจุดเจ็ดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ โดยทางด้านของผู้บริหารนั้นก็คาดว่าผลประกอบการในครึ่งปีหลังนั้นจะเติบโตได้ โดยในส่วนของยอดขายนั้นจะโตได้ สอง หลัก แล้วก็ยอดขายสาขาเดิมก็คาดว่าจะเติบโตได้ สิบสองเปอร์เซ็นต์ ด้วยกัน แล้วก็นอกจากนี้ยังเตรียมที่จะเปิดสาขาใหม่เพิ่มเติมอีก สอง แห่งขึ้นมา ซึ่งก็จะเป็นไปตามแผนที่วางกันเอาไว้ทางด้านของเซเป้วันนี้ราคาหุ้นบวกขึ้นมาได้ สี่เปอร์เซ็นต์ หลังจากที่รายงานผลประกอบการไตรมาส สอง ปีหกห้านั้นขึ้นทำนิวไฮ ขณะที่ไตรมาส สาม ปีหกห้าคาดว่าจะเติบโตได้อย่างต่อเนื่อง ก็ได้แรงหนุนมาจากตลาดส่งออก แล้วก็ตลาดในประเทศ รวมทั้งการออกสินค้าใหม่ๆอีกด้วย ทางด้านของตงหัว วันนี้ราคาหุ้นบวกขึ้นมาได้แรง สิบสองจุดแปดสามเปอร์เซ็นต์ หลังจากที่รายงานผลประกอบการไตรมาส สอง ปีหกห้านั้นกำไรขึ้นทำนิวไฮ โดยทางด้านของผู้บริหารก็มีการระบุว่าในช่วงของครึ่งปีหลังนี้จะมีการเข้าซื้อหนี้เสียเพิ่มเติมกันขึ้นมา ซึ่งก็คาดว่าน่าจะช่วยหนุนกำไรทั้งปีนั้นให้เติบโตได้อย่างโดดเด่น ทางด้านของสุธา วันนี้ราคาหุ้นบวกขึ้นมา ห้าจุดสองหกเปอร์เซ็นต์ หลังจากที่รายงานผลประกอบการไตรมาส สอง ปีหกห้านั้นเติบโตถึง สองร้อยยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ year on year แล้วก็มีการคาดการณ์กันว่าครึ่งปีหลังนี้ยอดขายปูนขาวนั้นจะเติบโตได้ค่อนข้างแรง ทางด้านของโมโน วันนี้ราคาหุ้นบวกขึ้นมาได้ สิบ เอ็ดจุดหนึ่งแปดเปอร์เซ็นต์ โดยทางด้านของบริษัทนั้นมีแผนที่จะเพิ่มทุน สามร้อยสี่สิบเจ็ด ล้านหุ้น ซึ่งจะเป็นการขายแบบ พี พี เพื่อที่จะนำเงินนั้นไปขยายการลงทุนในส่วนของทีวีดิจิทัลเพิ่มกันขึ้นมา ทางด้านของ เอ็น อาร์ เอฟ วันนี้ราคาหุ้นบวกขึ้นมาได้ สี่จุดแปดแปดเปอร์เซ็นต์ โดยทางด้านของผู้บริหารนั้นก็คาดว่าผลประกอบการในช่วงของครึ่งปีหลังจะเติบโตได้อย่างโดดเด่น จากการเข้าสู่ช่วงของไฮซีซั่น แล้วก็ยังได้แรงหนุนมาจากการส่งออกที่เพิ่มเติมกันขึ้นมา โดยมีการตั้งเป้ารายได้ในปีนี้ว่าจะเติบโตได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว ส่วนทางด้านของ เอ็น ซี Housing วันนี้ราคาหุ้นบวกขึ้นมาได้ สามจุดสามหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็คาดว่าผลประกอบการไตรมาสสองปีหกห้านั้นทางด้านของเอ่อที่ประกาศกันออกมานั้นเติบโตได้ หกสิบแปดจุดห้าหกเปอร์เซ็นต์ year on year แล้วก็คาดว่าผลประกอบการในไตรมาสสามนั้นน่าจะเติบโตได้อย่างต่อเนื่อง ทางด้านหุ้นที่ปรับลดลงแรงในวันนี้ก็เป็นทางด้านของ บี เอช ราคาหุ้นติดลบไป สามจุดหกสองเปอร์เซ็นต์ หลังจากที่ทางด้านของผู้ถือหุ้นใหญ่นั้นมีการขายหุ้นแบบ Big Lot ออกมาเกือบ เจ็ดสิบสอง ล้านหุ้น ทางด้านของ Insure วันนี้ราคาหุ้นลงไปแรงถึง ยี่สิบสามจุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คาดว่าเป็นการถูกขายทำกำไรกันออกมาหลังจากช่วงก่อนหน้านี้ราคาหุ้นนั้นมีการปรับตัวกันขึ้นไปค่อนข้างจะมาก ทางด้านของ อาร์ ซี แอล วันนี้ราคาหุ้นติดลบไป เจ็ดจุดสองสี่เปอร์เซ็นต์ โดยวันนี้มีการขึ้นเครื่องหมาย เอ็กซ์ ดี ที่บาท เจ็ดสิบห้า สตางค์ต่อหุ้น แต่ว่าวันนี้ราคาหุ้นนั้นติดลบไป สองบาท เจ็ดสิบห้า สตางค์ เช่นเดียวกับทางด้านของ เอส เอ็น ซี วันนี้ราคาหุ้นติดลบไป สามจุดแปดห้าเปอร์เซ็นต์ เนื่องจากว่ามีการขึ้นเครื่องหมาย เอ็กซ์ ดี ที่ หกสิบห้า สตางค์ต่อหุ้น ขณะที่ราคาหุ้นนั้นติดลบไป เจ็ดสิบ สตางค์ต่อหุ้น และนี่ก็คือสรุปภาวะตลาดหุ้นไทยประจำวันนี้ พบกันใหม่ในวันถัดไป สวัสดีครับ